สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะมาพูดถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องจีนๆบ้างนะคะ ก็ช่องสะใภ้ปักกิ่งเนี่ยจริงๆออยแยกออกมาจากช่อง Be a Super Mom เนาะเราก็วางแผนว่าจะไปอยู่ปักกิ่งใช่ไหมแล้วก็แบบเออจะถ่ายเป็นเหมือนไดอารี่ของตัวเองอะเก็บเอาไว้นะคะ ก็เลยแยกออกมาเป็นช่องสะใภ้ปักกิ่ง แต่ทีนี้เนี่ยติดโควิด <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ที่บ้านติดนะคะ ไม่ใช่ตัวเองติดนะ คือแบบติดไปไม่ได้ เออ ติดปัญหาโควิด เออ นะคะ ติดปัญหาโควิด ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะไปทางไหนนะคะ ก็เลยนี่แหละ มาทำคลิปบ่นเมาท์มอยไปเรื่อยๆ ดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยออยเอาคลิปของเก่าที่ลงช่องเก่ามาใส่ไว้ในช่องนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มีผู้ติดตามทั้งสิ้น สิบห้า คน <laughs> ดีใจขอบคุณมากๆนะคะ เออ นะ เราไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องผู้ติดตามอะไรมากมายในช่องนี้นะคะ อยากให้เป็นไดอารี่ของตัวเองเท่านั้นเองเนาะใครที่ชอบดูเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะคะ เออ ดีใจนะคะที่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ในแต่ละคลิปออยแยกเป็นประเด็นประเด็นไง เออ ไอประเด็นคนจีนไม่อาบน้ำเนี่ย ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงประเด็นหนึ่งก็คือคนจีนรักลูกชายไม่รักลูกสาวจริงหรือเปล่า เออ อันนี้ก็มีมีเพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยกำลังใจมาแล้วทำคลิปต่อดีกว่านะคะเออ ทำคลิปสะใภ้ปักกิ่งต่อดีกว่า เออ นะ เดี๋ยวตอบคอมเมนต์ก่อนนิดนึงนะคะ มีคอมเมนต์อยู่น้อยนิดแต่แบบอยากตอบมากนะคะ คุณแป้งบาร์บี้นะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าผู้ชายจีนนิสัยยังไงคะ เออ อยากพูดถึงเรื่องนิสัยผู้ชายจีนเหมือนกัน แต่ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเนาะ เออ อันนี้แล้วแต่ความความเขาเรียกอะไรอะความเชื่อของแต่ละคนด้วยอะนะ เออ เดี๋ยวเอาไว้คุยกันเรื่องประเด็นนี้นะคะ นิสัยผู้ชายจีนมันไม่เหมือนกันไง เออ คือจะบอกว่าไงเดียแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ละประเทศ ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีเหมือนกันอย่างนี้ใช่ปะเออ แล้วแต่ว่าเราจะไปปะกับใครเท่านั้นเองเนาะ แต่ก็จะเอาแบบประสบการณ์ตัวเองมาแชร์แล้วกันเนาะ เออ พูดแบบในในทางประสบการณ์อะเราไม่ได้แบบ เอ่อ รู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น ก็เอาประสบการณ์ตัวเองมาแชร์แล้วกันเนาะ เออ เรื่อง culture shock เนาะ คุณอุซากิ อืม บอกว่าจริงค่ะ ตอนแรก อ๋อ อันนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นใช่ปะเออ นะคะ เออ บอกว่าการอาบน้ำของญี่ปุ่นเขาก็อาบวันละวันละครั้งนะ เออ แล้วก็คนไทยของเราต้องอาบอย่างน้อยสองครั้งใช่ไหม อืม อ่า แล้วก็อีกเรื่อง แล้วก็คุณอุซากิบอกว่าผ้าเช็ดตัวคนไทยเราเช็ดแล้วก็ผึ่งแล้วก็แห้งใช่ไหม แต่คนญี่ปุ่น ซักทุกวันเออ เนาะอันนี้ก็เป็นประเด็นแยกออกไปนะคะญี่ปุ่นเนาะเราไม่เคยมีสามีญี่ปุ่นไงเออ <laughs> ก็เลยพูดละเอียดมากไม่ได้นะแล้วก็คุณโคโค่บอกว่าติดตามดูทุกคลิปเลยถึงแม้คลิปมันจะน้อยแล้วก็ซับยอดซับน้อยมากนะแต่ก็แบบเฮ้ยได้คอมเมนต์มาแบบนี้ก็ดีใจอ่ะก็เลยอยากจะมาทำต่อนะคะเผื่อว่าใครจะชอบแบบนี้เนาะอืม เดี๋ยวเอ่อมีโอกาสได้ไปจีนเมื่อไหร่ก็จะถ่าย เอ่อภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสได้ไปแล้วก็มาเมาท์มอยไปเรื่อยๆก่อนนะคะเอ่อเนื้อหาวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรดีอะ พูดเรื่อง อ่า นี่แล้วกัน เอ่อหัวข้อเรื่องทำไมผู้ชายจีนชอบเปย์แล้วกันดีกว่านะเออนะคะ จริงๆความรู้สึกที่เรามีต่อคนจีนสมัยเด็กๆตามคำที่ผู้ใหญ่เขาพูดมาเราจะได้ยินว่าคนจีนขี้เหนียวใช่ปะแต่อันนั้นก็จะเป็นคนจีนยุคเก่าอะที่เขาอพยพเข้ามาไทยเนาะ เราก็เข้าใจแหละว่าเออเพราะว่าเขาจะต้องทำไม ทำงานหนักใช่ไหมเออแต่ว่าคนจีนสมัยใหม่อะออยคิดว่าเขาโตในยุคเทคโนโลยีอะ คำว่าคนจีนขี้เหนียวในบ้านเราอะอาจจะได้ยินน้อยลงมากๆเลยนะ เออคือไปดูคอนเทนต์ที่ไหนดูคลิปที่ไหนก็จะแบบว่าเอ้ยคนจีนสายเปย์สายเปย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินแบบนี้ซะมากกว่าแต่ว่าออยก็ถามว่า เออสามีออยสายเปย์ไหมก็ไม่นะ ออกจะแนวขี้เหนียวซะด้วยซ้ำ <laughs> เออเป็นคนจีนที่แบบแก่แล้วว่ะเออนะคะก็อาจจะไม่ได้แบบเปย์หนักถ้าจะเปรียบเทียบกับวัฒนธรรมไทยอ่ะออยว่าจะมองเห็นชัดว่า คนจีน ทุ่มทุนกับการเปย์มากมากกว่ามากกว่านะอันนี้อันนี้พูดพูดแบบส่วนมากนะคะ <laughs> เออมากกว่า เออผู้ชายไทย ใช่ไหมเออผู้ชายไทยเปย์หนักๆก็มีนะแต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปอ่ะออยว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมด้วยนะคะออยก็นั่งคิดมาตั้งนานนะเออทำไม ทำไมผู้ชายจีนชอบเปย์วะ อันแรกออยคิดว่าอย่างที่หนึ่งคือวัฒนธรรมการแจกอั่งเปา เออคนจีนมีวัฒนธรรมการแจกอั่งเปาไงมันก็เลยทำให้เขารู้สึก ไม่อึดอัดใจเวลาที่จะต้องแจกเงินนะนึกออกไหม <laughs> บ้านเราอ่ะออยโตมากับ ครอบครัวไทยแต่ว่าเราก็จะเจออืม เพื่อนๆที่เขามีเชื้อสายจีนใช่ปะเขาก็จะได้รับ อั่งเปาเอออั่งเปากันในวันตรุษจีนเรารู้มาแค่เนี้ยเออโตขึ้นมาออยก็รู้กันมาแค่ออยก็รู้แค่นี้ว่า อ๋อคนจีนแจกอั่งเปาตอนตรุษจีนแล้วก็อะไรอะ โตขึ้นมาทำงานในบริษัท บอสเป็นชาวจีนไม่ใช่ชาวจีนเชื้อสายจีนเขาก็จะแจกอั่งเปาตอนตรุษจีนใช่ไหมเราก็อยู่กันกับแค่นี้คำว่าอั่งเปารู้จักแค่อ๋อก็ ผู้ใหญ่ แจกเด็กๆวันตรุษจีน แล้วก็บอส ในบริษัทที่เป็น เชื้อสายจีนเขาก็จะแจกลูกน้องพนักงาน กันในวันตรุษจีนเรารู้กันแค่นี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยคนจีนเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบแค่วันตรุษจีนเท่านั้นถึงจะให้อั่งเปาไงนึกออกปะเออในวันพิเศษต่างๆเรียนจบสอบได้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเขามีเขามี โอกาสพิเศษเยอะมากมายที่แบบจะต้องให้อั่งเปานึกออกปะแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้แจกอั่งเปากันแค่เป็นซองเท่านั้นนะยังแบบส่ง WeChat ให้กันก็ส่งอั่งเปาให้กันได้ใช่ปะเอออันเนี้ยคือออย รู้สึกว่าเขา เขาชอบเปย์เพราะว่าเขามีวัฒนธรรมการแจกอั่งเปาไงอืม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำให้คนจีนส่วนมากนะคะมีนิสัยชอบเปย์ก็คือเขามีวัฒนธรรมการเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะเลี้ยงข้าว บ้านเรา ถ้าเป็นหัวหน้าก็เลี้ยงใช่ป่ะเออถ้าเป็นหัวหน้าก็เลี้ยงลูกน้อง เป็นผู้ชายก็เลี้ยงผู้หญิงป่ะเออจีบกันใหม่ๆใช่ไหม <laughs> ไปกินข้าวก็ต้องเลี้ยงผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออ แต่ว่าจริงๆคือวัฒนธรรมเลี้ยงข้าวเนี่ย ออยว่ามันฝังรากลึกไปยัง ความคิดคนจีนแล้วอะเออเวลาเพื่อนกันเนี่ยไปกินข้าวก็จะเห็นน้อยมากเลยนะที่ออกใครออกมันนะใช่ป่ะเออถ้าเป็นเพื่อนสนิทสนิทกันก็เฮ้ยวันเนี้ยฉันเลี้ยงวันหน้าแกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะสลับกันเลี้ยงอะไม่ได้ค่อยมีมาหารกันแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยหรอกอืม นะก็เออหรือว่าเวลาคุยงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะบริษัทคุยงานเราก็ต้องไปเลี้ยงบริษัทลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ก็คือเป็นการเลี้ยงข้าวจ่ายเงินออกให้อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็ หนุ่มๆจีนที่ เออ จีบผู้หญิงใช่ปะเออหนุ่มๆจีนที่จีบผู้หญิงแน่นอนว่าเป็นผู้ชายก็ต้องออกตังค์ใช่ไหมแต่ออยก็คิดว่าน่าจะมีแบบ เอ่อเลี้ยงคืนอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอออาจจะมีแบบถ้าผู้หญิงมีตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ซีเรียสกันก็อาจจะมีเลี้ยงคืนอะไรแบบเนี้ยแต่ก็น้อยมากเลยที่แบบว่าเออให้ผู้หญิงมาออกเงินค่าข้าวให้อะไรเงี้ยเอาว่าผู้ชายจีนคงคิดว่าเขาจะไม่มีไม่ได้หน้าไงเขาจะเสียหน้า เมี่ยนจือเอออีกอันนึงก็คือเนี่ยแหละเมี่ยนจือ คนจีนเขาจะเป็นประเภทที่แบบว่า ต้องมีหน้ามีตา การที่จะมีหน้ามีตาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะใช้เงินอืมออยรู้สึกว่าคนจีนมีนิสัยที่ใช้เงินเพื่อที่จะให้เป็นที่ยอมรับในสังคมออยรู้สึกอย่างนี้นะเออ ก็คือนั่นแหละเมี่ยนจือนั่นแหละ มีหน้าเออ <laughs> มีหน้ามีตาเออใช้เงินเพื่อให้แบบเออตัวเองรู้สึกมีหน้ามีตาแล้วก็มีที่ยืนอยู่ในสังคมรู้สึกว่าเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะโดยส่วนมากแล้วก็ข้อสุดท้ายที่ออยคิดว่าทำไมผู้ชายจีนสายเปย์อ่ะเออก็เพราะว่าเขาต้องเอาใจผู้หญิงเพราะอะไร เพราะว่าเขามีบ้านเขามีผู้ชายเยอะ ประชากรชายเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะ จากที่ออยเคยดูสถิติก็ไม่ได้ต่างกันมากอะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบ เออแตกต่างกันมากนะ ระหว่างประชากรหญิงกับชายอะแต่ว่าดูรวมๆแล้วเฮ้ยผู้ชายจีนอะจะเยอะกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้น ผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกดิถูกปะผู้หญิงจีนนะเออผู้หญิงจีนก็มีสิทธิ์เลือก เอ่อทีนี้พอผู้หญิงมีสิทธิ์เลือก ผู้ชายก็ต้อง นึกออกไหมเอาใจอ่ะเออเอาใจเพื่อให้ตัวเองถูกเลือกอ่ะเข้าใจปะเออเอาใจผู้หญิง เพราะฉะนั้นการ เปย์ ยอมจ่ายเงินก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเอาใจผู้หญิงเหมือนกันนะออยรู้สึกแบบนี้นะคะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่คนส่วนตัวสามีออยเนี่ยออยว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนสายเปย์เพราะว่าบ้านไม่ได้รวยไงไม่ได้มีสมบัติไม่ได้มีอะไรแต่ว่า เออ นึกย้อนกลับไปอะตอนที่เรายังเรียนอยู่เขาก็ช่วยจ่ายค่าเทอมให้เราได้อะเออ ถึงจะค่าเทอมไม่ได้แพงมากแต่ก็ มันก็มีหลายค่า ค่าเรียนภาษาอังกฤษ ค่าเรียนภาษาญี่ปุ่น ค่านู่นค่านี่เยอะแยะนะคะ ถึงไม่ถึงแบบไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมให้เราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ก็แต่ก็ เขารับผิดชอบอะเออเป็นเป็นค่าที่เขาควรจะรับผิดชอบอะออยก็คิดว่าก็ก็โอเคแล้วนะก็ดีนะ เวลาที่แบบไปเยี่ยมญาติญาติเขาที่ปักกิ่งอะไรเงี้ยก็เขาก็ค่าใช้จ่ายเขาก็ออกหรือไม่ที่บ้านเขาก็ช่วยออกออยก็ไม่ได้ออกอะไรมากมายก็คิดว่าก็โอเคนะคะออยคิดว่านิสัยแฟนเรื่องเปย์ไม่ได้เปย์หนักแต่ว่าเปย์เท่าที่จำเป็นออยก็คิดว่าก็โอเคเขาจะคอยช่วยเหลือเราตอนที่เรายัง เออเรายังยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองเนี่ยเขาก็คอยช่วยเหลือแต่พอเรามีรายได้เป็นของตัวเองแล้วปุ๊บเราก็ไม่ได้ ขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วอะเออเราก็ใช้เงินของเราใช่ปะแล้วก็ เงินเขาก็เก็บไว้เก็บไว้อะไรเงี้ยเออเก็บไว้เขาก็ไม่ได้แบบส่งที่บ้านหรือว่าไปให้ใครนะก็เอาไว้ในการเลี้ยงดูครอบครัวของเราใช่ไหมอืมก็ โอเคอะ ไม่ได้มีเงินมากมายจนขนาดแบบมีไปเปย์คนอื่นอะไรเงี้ยอันนั้นออยก็ไม่โอเคเหมือนกันนะถ้าเกิดแบบมีเงินเยอะจนเหลือ เปย์เราได้ก็ต้องเปย์คนอื่นได้ดีวะไม่เอาอ่ะเออนะหวงหวงอยากเก็บไว้คนเดียวนะก็เลยโอเคนะกับสามีประมาณนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นคนไม่ค่อยหวงเงินก็ได้นะเออ แต่ออยว่าไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็หวงนะเออผู้ชายจีนบางคนก็หวงเงินนะสำหรับแฟนออยเนี่ย เวลาที่จะซื้อของกินเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหวงของกินกินเท่าไหร่ก็ได้กินดีๆอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเองกินไงแต่ว่าเป็นของใช้ของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดแล้วคิดอีกจะซื้ออะไรแต่ละอย่างต้องคิดแล้วคิดอีกต้องเปรียบเทียบราคากันต้องอะไรยังมีนิสัยที่แบบว่าชอบต่อราคาเปรียบเทียบราคาอยู่เออ อันนี้ออยว่าผู้ชายจีนส่วนมากก็ยังยังต้องจะต้องมีนิสัยติดนิสัยแบบนี้จากรุ่นพ่อรุ่นแม่เขามาอยู่นะเออนะคะแต่สำหรับออยนะก็โอเคแล้วนะคะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็โอเคมากๆมีความสุขเออเปย์ไม่ต้องหนักแต่รักเราคนเดียวก็พอแล้วนะใครมีความคิดเห็นข้อมูลหรือว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ออยก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาเม้ามอยกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ